สวัสดีค่ะยายพรมาแล้วค่ะ คลิปต่อจากเมื่อ ตอนผัดนะคะ ผัดแล้วตอนนี้มากินนะคะ เมื่อกี้คลิปนั้นก็เป็นผัดนะคะคลิปนี้ก็มากินนะคะ ผัดหมูสามชั้นใส่ถั่วนะคะ แล้วก็ใส่โหระพาค่ะยายพรทำเสร็จแล้วก็คลิปนี้ก็มากินคลิปที่สองนะคะ แล้วก็ มีข้าวค่ะข้าวสวยขาดไม่ได้เพราะว่ายายพรเป็นคนชอบกินข้าว นี่ค่ะ ผัดจานใหญ่นะคะ แล้วก็มี นี่หลานสาวเอามาให้นะคะพริกดองค่ะเขาจะเป็นพริกเม็ดใหญ่ พริกเม็ดใหญ่ที่เม็ดใหญ่ๆที่เราทำเป็นเม็ดแดงเขาเอามาซอย ให้มันประดับพวกกับข้าวให้สวยงามค่ะ แต่นี่เป็นสีเขียวนะคะเสร็จแล้วเขาก็เอามาดอง <laughs> เหมือนกระเทียมดองบ้านเราละค่ะยายพรก็แกะแล้วนะคะ ก็หลานสาวมาฝากค่ะ เพราะเขาอยู่นู่นอยู่ไถตงค่ะ แฟนของหลานสาวเขาปลูก ผลไม้ค่ะ ถ้ามีผลไม้เขาจะส่งมาให้พวกเรากินตลอด ลูกพี่ชายค่ะ หลานสาวลูกพี่ชายค่ะ ลูกพี่ชายแฟนนะคะ นี่ค่ะ เป็นพริกอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหมคะพริกแล้วเขาจะดองค่ะ เดี๋ยวยายพรจะลองเอามาชิมดูว่าอร่อยไหม ก็คล้ายๆเหมือนกระเทียมดองบ้านเรา แต่มันคนละอย่าง แต่ของเขาคงจะหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนกลัวเขา จะใช้ตะเกียบนะคะ เพราะว่าเอาตัวมันจะเสียนะคะก็ ส่วนมากคนไต้หวันก็จะชอบมีพวกหน่อไม้กระปุก แตงกวาดอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน่อไม้ดองหน่อไม้เอาสำเร็จรูปเลยแล้วเราก็มาแกะกินกับข้าวต้ม ส่วนมากเขาจะกินกับข้าวต้มนะคะ คนไต้หวันเขาชอบกินข้าวต้ม ข้าวต้มของเขานี่ก็จะเป็นข้าวต้มที่เราหุงเสร็จข้าวที่เราหุงเสร็จเป็นข้าวเย็นที่เราเหลือจากเมื่อวาน สมมุติว่าเราเหลือจากเมื่อวานนี้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ เสร็จแล้วต่อวัน สมมุติวันนี้ใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้ตอนเย็นถ้าสมมุติว่าวันนี้อยากกินอาหารเบาๆแล้วก็ต้มข้าวต้ม แต่ข้าวต้มบ้านเขาเป็นข้าวต้มบ้านเขาเป็นไม่ใช่ข้าวต้ม มันจะเหมือนข้าวต้มกุ้ยบ้านเรา แต่มันเขาจะใส่ไอ้ มันเทศค่ะ แต่มันเทศบ้านเขาจะเป็นสี ออกสีนวลๆบ้านเราจะเป็นออกสีม่วงนะคะ มันมีหลายแบบนะก็มันเทศเดี๋ยวนี้ ก็มาขูดขูดเหมือนมะละกอเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้มน้ำแล้วก็เราก็น้ำเดือดก็เอามันเทศลงไปค่ะ เดี๋ยวหลังจะต้มให้ดูค่ะ เดี๋ยวหลังจะ เอามาทานให้ดูนะคะ เอามาทำมาทานให้ดูค่ะ แล้ววันนี้เรากินก่อนค่ะ นี่อาหารเราก็มีแยะพวกขนมเนี่ยหลานสาวมาให้เนี่ยเขาอยู่ไทยตรงนู่น นะคะ ลงมือเลยนะคะ FC ทุกท่านค่ะ ไม่ได้สวัสดีนะคะ <laughs> มากินค่ะ ผัด ถั่ว ใส่หมูสามชั้นค่ะยายพรชอบกินหมูสามชั้นแล้วก็ยายพรก็อ้วนเหมือนหมูสามชั้นและท้องพุงพุงเหมือนหมูสามชั้นแล้วค่ะ เคยบอกแล้วนะคะว่ายายพรเป็นคนกินข้าวเร็ว ถ้าดูแล้วไม่มีมารยาทก็ขอโทษด้วยเนอะ ไม่ว่ากันแล้วค่ะ นะคะถั่ว เราไม่ใช้ช้อนกลางเพราะเรากินเองนะคะ นะคะโหระพาพระชอบกินโหระพามาก จะเป็นคนที่ชอบกินต้นหอมต้นผักชีโหระพาแมงลักอะไรเงี้ยค่ะชอบกินเยอะชอบกินมาก โหระพานะกินสดก็ได้มากินกับลาบกับอะไรเดี๋ยวนี้ก็บ้านเราก็กินกัน อร่อยค่ะ FC ทุกท่านมากินกันนะคะ ยายพรมาอยู่ไต้หวันเนี่ย ไม่ชอบกินหมี่ค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินหมี่ หมี่อะไรก็ไม่ชอบ แต่ขนมจีนกินได้นะคะแต่หมี่เนี่ยจะไม่กินเลยเพราะว่าแฟนจะกินหมี่ตอนเช้าทุกวันแล้วจะพูดว่า จะเล่าให้ฟังว่า ยายพรนิสัยไม่ดีอย่าง ตอนกลางวันน่ะแฟนแก เกษียณแล้วใช่ปะ แกไม่ใช่เกษียณนะคะเพราะว่าแกทำงานข้างนอกไม่ได้ทำงานราชการค่ะ เขาก็พูดว่าเกษียณแล้วเนาะ วันนี้ แฟนไม่ได้ทำงานราชการแต่ว่าแกก็อายุ60กว่าแกก็อยู่บ้านตอนอาหารกลางวันแกจะต้มหมี่กินเองค่ะ แกบอกไม่ต้องต้มค่ะเพราะว่าเราต้มแกไม่รู้จะกินเปล่าเพราะว่าแกต้มกินของแกเอง ต้มกินชามอย่างเงี้ยค่ะชามใหญ่อย่างเงี้ย นี่ค่ะเราลองกินพริกดูแล้วค่ะพริกดอง แต่คนไต้หวันเขา ดองเขาจะไม่ใส่หวาน แต่บ้านเรากระเทียมดองจะเป็นหวานเพราะว่า น้ำเราต้องใช้ อันนี้เขาดองพริกเฉยๆเอาไปแกมกับข้าวต้มอะไรเงี้ยแต่เผ็ดค่ะ แต่ยายพรจะเป็นคนชอบออกหวานหน่อยๆอย่างกินส้มตำอย่างเพื่อนเพื่อนเขากินส้มตำเขาจะไม่ค่อยใส่หวานแต่ยายพรจะต้องใส่นิดๆมันตัดค่ะตัดรสชาติให้มันออกหวานหน่อยถ้าเผ็ดเผ็ดไปเลยมันก็ไม่อร่อย ต้องออกหวานๆหน่อย อย่างเงี้ย ผัดหน่อไม้ใส่โหระพาใส่หมูสามชั้นนี่พรชอบเพราะว่าทำไปคลิปหนึ่งแล้วก็กินนั่นแหละ แต่นี้ผัด ถั่วฝักยาวก็ใส่หมูสามชั้นแล้วก็ใส่พริกแกงได้นะคะ มันมีหลายหลายอย่างที่เราใส่พริกแกงได้แต่ว่าที่ชอบกินก็คือหน่อไม้กับถั่ว มันจะเข้ากันดี เรากินด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าเป็นยำวุ้นเส้นอะไรเนี่ย อพรจะทำไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ อันนี้ไม่หวานอะไรแล้วก็น้ำนี่ใส่ไปค่ะ ยายพรจะกินไม่เหมือนคนอื่นค่ะ จะพูดถึงเรื่องกินตอนนี้ทำไมชอบกิน เพราะเรามีเงินพอที่จะกินนะคะ ไม่ใช่ว่ามีรวยอะไรนะคะ มีพออยู่พอกินแค่นี้นะคะ ไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร แล้วยายพรนี่ มีคติอย่างหนึ่งตอนที่เราเด็กๆ เราไม่มีเงินซื้อที่จะซื้ออะไรกินง่ายๆ เพราะว่าเราต้องเก็บเงินส่งให้แม่ให้พ่อเราทางบ้าน เวลาเราไปอยู่กับคนจีน อาม่าก็จะสอนเราให้รู้จักมัธยัสถ์ รู้จักประหยัด เราอยู่กับคนจีน เมื่อก่อนก็เป็นพ่ออายุ 17 ปีเข้าไปอยู่กรุงเทพก็อยู่กับคนจีน วาสนาเราถึงได้มาอยู่ไต้หวัน แล้วเป็นเหมือนดวงค่ะ เพราะว่าอยู่ที่กรุงเทพอยู่กับอาม่าโกก็ ชื่อเรียกอาม่านี่ไม่ใช่อาม่าเรานะคะ เพราะว่าลูกชายอาม่าเขาไปมีแฟนอยู่เป็นคนที่บ้านแล้วเรานับถือกันเป็นพี่น้องกันญาติๆกัน เป็นญาติแล้วก็เป็นน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ลูกชายอาม่าก็ไปแต่งงานกับน้า เสร็จแล้ว ลูกสาวอาม่าโกก็เปิดร้านตัดเสื้อผ้า เราก็มาเย็บอยู่ร้านเสื้อผ้ากับเขา ก็มาครั้งแรกก็ วันละ10 บาทค่ะ แต่เราก็ทำเพราะเราอยู่กับเขานะคะ แล้วก็เดือน300ทำงานนะคะ ถ้าพูดถึงความลำบากยายพรลำบากที่สุดนะคะ อยู่ตอนเล็กตอนโตเนี่ยค่ะ พูดภาษากรุงเทพเลยเนาะ อย่าตกโคราชเลยที่นี่ <laughs> บางทีตกกรุงเทพเรื่องโคราชเรื่องก็อย่าว่ากันเนอะบางทีก็พูดจีนหนึ่งเวลากลับบ้านนี่พูดภาษาจีนหนึ่งก็ตก พูดโคราชกับตกภาษาจีนเขาก็ถามว่าพูดอะไรโอ้ลืมไปอย่างเงี้ย กินก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยคุย อยู่เมืองไทยก็ไม่ใช่ว่าอดอยาก แต่ว่าเราไม่มีเงินซื้อกิน ไม่ใช่ว่าประเทศไทยไม่มีอะไรนะคะ ประเทศไทยก็อุดมสมบูรณ์ เราชาวไร่ชาวนาแต่เราก็มีปลาให้กิน มีกุ้งหอยปูปลาให้กิน แต่เนื้อหมูเนื้ออะไรแล้วก็ ถ้าบ้านเราไม่ฆ่า หรือว่าไม่ไปนั่นเขาเนาะ พูดถึงฆ่าก็น่าสงสารเขา เพราะว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องฆ่า ไม่เชือดเขาเนี่ยอ๋อเชือดมันก็เหมือนกัน เมื่อก่อนเด็กๆก็ไม่รู้บาปกรรมเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะเคยพูดแล้ว ก็ว่าแหละก็จะได้กินเนื้อครั้งหนึ่ง เนื้องัวเนื้อหมูมีอยู่แล้วค่ะ ตอนเด็กกินเนื้อวัวเหมือนกัน แต่ว่าพอโตมาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลิกกินเนื้อวัว เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าสงสารเขา แต่ใครกินก็ไม่ว่าเขานะคะ เพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกัน ความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน เราเป็นของเราเองสงสารค่ะ แต่ไม่ว่าคนอื่นนะคะ ว่าเขากินงุ่นกินงี้ไม่ว่าเขานะคะ เพราะว่าคนเรามีสิทธิ์ เหมือนเหมือนกัน มีสิทธิ์ในความคิดก็เหมือนเหมือนกัน แต่แตกต่างกันแค่นั้นแหละ เราต้องเข้าใจในความรู้สึกของคนอื่น ว่า ทำไมพรจะทำกินเนี่ยอยากกินอะไรก็ทำกิน แต่ว่าไม่ใช่ว่า ไปซื้อพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยกินจนเบื่อแล้วค่ะสมัยมาอยู่ใหม่ๆกินจนเบื่อแล้วอยากกินแล้วก็ซื้อมากินกินจนเบื่อทีนี้ อาหารอะไรก็สู้อาหารไทยไม่ได้ อาหารอะไรก็สู้ของบ้านเราไม่ได้ พอกลับบ้านเนี่ยก็เข้าตลาดซื้อปลาซื้ออะไร เพราะว่าทางคนบ้านเขาจับปลาแล้วเนาะที่บ้านมันมีเขื่อนเนาะเขาจับปลาขายแล้วก็ซื้อพวกญาติๆกันเนี่ยซื้อเขา มาเราอยู่กรุงเทพเราก็ประหยัด แล้วก็คนจีนเราประหยัดนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงคนจีนแล้วคนจีนจะประหยัดมาก เพราะว่าเขาก็ลำบากสมัยก่อนเขาลำบากพวกแฟนก็ลำบากสมัยก่อนแต่ว่าพอ ตอนนี้ก็พออยู่ได้ไม่ลำบากอะไร เพราะว่าแตกต่างกันนะฮะ คนจีนเขารวยก็เยอะแยะ คนทางไทเปเขาก็รวยรวยกันเขากินแตกต่างกันอยู่กับ บ้านช่องเขาก็สวยคนเขามีเงินเนาะเราก็มีอิจฉาเขาเพราะเราดวงเรามีแค่มาแค่นี้เราก็ดีใจกับเขาด้วยน้องๆนุ่งๆเขามีแฟนมีอะไรรวยๆก็ดีใจกับเขาแต่เราแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่า จัดดวงเรามาแค่นี้ก็มา เห็นไหมทำไมเราถึงมาทำ YouTube เราทำไมรู้จักกับพี่น้อง YouTube กันทุกคนเพราะว่าเราเคยทำบุญร่วมกันมาก่อนเมื่อคืนนี้ก็คุยกับน้องพี่เขาหรือน้องก็ไม่รู้เพราะขนาดอายุก็ไล่ๆกันแหละ ตอนนี้อยากกินอะไรก็กินค่ะ แต่ไม่ได้ก็ไม่กินของวิเศษตัวอยากกินอะไรก็ซื้อมานั่งกินทำกินเอา เพราะว่า เราก็อายุมากแล้วถ้าอะไรที่อยากกินก็กินซะ วันข้างหน้าก็ไม่รู้จะเป็นไง ลูกเต้าเราก็ไม่รู้จะดูแลเรื่องดูอะไรเราไม่ได้คิดมากแบบนี้นะคะไม่ได้บังคับเขาอะไรเขา เขาตามใจเขาเพราะว่าเราตอนเป็นเด็กเราก็ลำบากแต่เราก็ไม่ได้ว่าพ่อแม่เราเกิดให้ทำให้เราเกิดมาจนนะแต่เราก็ขอบคุณ พ่อแม่พ่อแม่มีพระคุณของเรา ที่เขาให้เรามาครบ32นี่ก็ ดีนักหนาแหละ แล้วก็พ่อแม่ที่หนึ่งเคารพเทิดทูนบูชา แต่พ่อแม่ก็ลำบาก พ่อแม่ก็ลำบาก เลี้ยงเป็ด สมัยก่อนเลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมู แม่อะ พี่น้องก็ลำบากสมัยก่อน ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันค่ะ แต่เราไปนี่ก็ทำตัวให้มีความสุขก็พอ อย่าไปคิดอะไรมาก FC ทุกๆคนคือกัน พี่น้องทุกๆคนคือกันน่ะ คิดอะไรไม่ออกก็ บางทีเราระบายจากใครได้เราก็ระบาย แต่เราก็ต้องเลือกคนระบายด้วย เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เข้าใจเราเหมือนทุกคน สิ่งไหนสมควรจะระบายก็ระบาย สิ่งไหนไม่สมควรระบายก็เก็บไว้ก็พอ เพราะว่าไม่ได้ บางทีระบายไปก็ คนเขาก็มองไปอีกอย่าง แต่เราต้องระบายจากคนที่เข้าใจเรา แล้วก็มีแบบว่ารู้สึกจิตใจเรา เรารู้สึกจิตใจเขาก็พอแค่นั้นแหละ ทุกคนก็มีเรื่องในใจกันทุกคนนะ มีอดีตกันทุกคนนะ เพราะลืมมาแล้วอดีตก็ไม่รู้ ไม่อยากฝังใจฝังจิตอะไรหรอก รอคิดถึงพ่อคิดถึงแม่พี่น้อง คิดถึงลูกเรา เราทุกวันนี้นี่ อร่อยค่ะ วันนี้ นี่กินกลางวันนะ อาหารกลางวันนะคะ กลับจากทำงานมาก็ไปซื้อถั่ว ถั่วฝักยาวแล้ว เห็นเขาขายถั่วก็ถั่วที่เขาปลูก ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรเนี่ย คนแก่เขานั่งขายตะพื้นเนี่ย บ้านเองเนี่ย แต่นี่ก็บ้านนอกเหมือนบ้านเองเนี่ย แต่มันเหมือนเปิด มันเหมือนก็เหมือนตลาดตังสดอะไรนี่แหละ เป็นแบบนั้นแหละ คนจีนเนาะก็เหมือนกันแหละ บ้านคนจีนที่ไหนก็ติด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 กันไป แต่บ้านนี่มันไม่ติดแต่เขาแค่นั้นแหละ เพราะมันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในด้วย มันติดกันแต่มันไม่ติดติดติดไปเลย แล้วก็อยู่อยากกินอะไรก็กินแค่นั้น ไม่ชอบไปกินอาหารพวกรู้อะไรมากหรอก เพราะว่ามันเลี่ยนๆ ลื่นๆ ไง ดูอาหารแบบพวกนั้นนะเนาะ คนจีนก็หมูน่ะ คนจีนก็กินแบบโต๊ะจีนแหละ เหมือนๆ กันน่ะ แล้วเราก็เบื่อ แล้วก็อยากกินอะไรเผ็ดๆ แต่ไปกินอาหารจีนน่ะ ไปกินที่ร้านสุกี้อะไรเนี่ย เขาจะไม่มีน้ำตาลให้เรานะพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย แต่บ้านเองอะมีน้ำตาล พริก แต่ก่อนน้ำส้มใช่ไหมล่ะ แต่ไต้หวันไม่มีหรอก เวลาไปกินสุกี้เมื่อก่อนยายพรต้องห่อน้ำตาลไปได้ <laughs> แฟนบอกว่าบ้าหรือเปล่าเธอวะ บ้าได้ไงก็ฉันชอบรสนิดๆ หวานนิดๆ ใครลงมาแล้ว 嗯，不要大声哦，我要叫这个。
啊。
不要大声，我要做节目。บอกแกว่าอย่าเสียงดังนะ กำลังจะถ่าย YouTube อยู่ <laughs> แกก็หา ทำ YouTube ก็ดีอย่าง เพราะว่ายายพรอยากทำเพราะอะไรว่าไม่ต้องคิดเรื่องงานมาก เราไปก็ต้อง ไปรับผิดชอบงานเรากลับมาเราก็ไม่ต้องคิดเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้เยอะ ทำงานให้ดีๆก็พอแล้วกลับไปทำงานก็ทำหน้าที่ของเราเพราะว่าเราทำประจำอยู่แล้วนี่ ไม่ได้ว่าเปลี่ยนไปทุกครั้งทำหน้าที่นี่ก็หน้าที่นี่เนี่ยยายพรก็มาถึงบ้านทำไมอยากทำก็อยากทำเพราะว่า อยู่บ้านของคนเนาะมันเหงาเหงาก็เลย เอ๊ะลองทำดูซิเห็นน้องๆเขาทำเนี่ย เราไม่ได้หวังอะไรมาก เราเพียงหวังว่าเราทำออกมาจะมีคนดูไหมแค่นั้นแหละ แต่พวกลูกหลานพวกแฟนเขาก็กด Subscribe ให้ กดกระดิ่งให้ แล้วก็พี่น้อง FC ทุกคนขอบคุณมากๆที่แวะมาชมยายพรเด้อ ขอบคุณจริงๆ ก็ทำภาษายายพรน่ะเนาะ <laughs> เขาบางคนก็ว่าอีมึงทำได้ไงวะเอาก็ลองดูได้เนาะไม่ลองก็ไม่รู้เอา นั่งพูดคนเดียวอยู่ตะกล้องเลยวะ ไม่ได้พูดคนเดียวเดี๋ยวเขาก็เข้ามา พวกน้องๆเขาก็พูดคนเดียวคือกันนะ พริกอีกเม็ดนึงค่ะ ไม่หวานออกถ้าออกหวานนิดๆจะอร่อย คนจีนเขาจะกินหมด กินข้าวไม่เหลือติดจานหรอก ถ้าบ้านเองสมัยก่อนโอ้กินข้าวทิ้งกินข้าวขว้างบอกไม่ได้ว่าคนอื่นนะพูดถึงบ้านฉัน ตักข้าวเยอะ สมัยเป็นน้อยๆนะกินไม่หมดก็ทิ้ง ไม่ได้รู้ว่าตัวเองทำลำบาก พอมาอยู่กับคนจีนนะเรารู้เลยเพราะว่าเขาจะ กินข้าวในใส่ถ้วยนี้เขาจะตักมาพอประมาณถ้าเขาไม่พอเขาไม่อิ่มเขาจะไปเพิ่มอีกแต่บ้านเราตักมาเต็มจานเลยทีนี้กินไม่หมดก็ทิ้งให้หมูให้หมาให้ไก่ไก่ไป จริงๆ อยู่บ้านเองนะกินทิ้งกินขว้าง ไม่ใช่ว่าคนอื่นเนอะว่าบ้านตัวเองนี่บ้านฉันเนี่ย เหมือนเป็นเด็กน้อยเนี่ยกินทิ้งกินขว้างจริง แต่ว่าเราก็ไม่ได้พักหญ้าแล้วเราก็ปลูกเอาเอง ไม่ลำบากไม่อดกินหรอกถ้าพักแต่หญ้าเพราะว่าอยู่ตะโคราชนี่ก็ มันก็ ที่นาก็เยอะแต่ว่าเป็นเช่นตอนนี้มันไม่ได้เป็นของเราละ กินข้าวก็ อิ่มแค่นี้นะคะ เดี๋ยวนี้เราไว้อุ่นกินตอนเย็นค่ะ ถ้ากินตอนเย็นไม่หมดเราก็อุ่นไว้กินพรุ่งนี้อีกใส่ตู้เย็นไว้แล้วยายพรกินง่ายๆ เพราะว่ายายพรผัดเยอะแล้วกินคนเดียวค่ะ เพราะแฟนแกไม่กินแกกินอาหารไทยไม่ค่อยได้เพราะว่าแกเป็นคน ท้อง ถ้ากินอาหารแปลกแกจะท้องเสีย เพราะว่า ครอบครัวเขาเนี่ยกินดี ย่อยง่าย แฟนเนี่ยพอกินเสร็จปุ๊บสักพักก็เข้าห้องน้ำตอนเช้าก็เหมือนกันตอนกลางวันก็เหมือนกันและตอนเย็นก็เหมือนกันเราก็พูดบอกเขาว่าเธอกินของไม่มีประโยชน์กินแล้วก็ถ่ายทิ้งหมด ขอโทษนะคะพูดเรื่องถ่ายเพราะว่าเขาอาหารย่อยง่ายค่ะลูกชายก็เหมือนกัน อาหารย่อยง่าย แต่ลูกชายเนี่ยจะสูงใหญ่หน่อยหนึ่งเพราะว่า170กว่าแต่ไม่ถึง80หรอกค่ะสูงก็เป็นทหารเนาะ ทานน้ำกันนะคะ อ๋อยายพรพูดนานแล้วไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้ว กี่นาทีแล้วไม่รู้ เดี๋ยว อันนี้ เราก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่า เรากินข้าวเสร็จเราก็จะกินอาหารว่างแป๊บนึง เนาะ แล้วก็ พูดมากไม่รู้พูดอะไรไปบ้างนะคะ พูดไปทั่วไปเนี่ยพูดตามความรู้สึกอยากพูด นะคะ อันนี้จะเป็นมันทอดค่ะหลานสาวเอามาให้ เหมือนคนไต้หวันเขาบอกว่า เธอไปซื้อปลาเนี่ยเขาบอกว่า เธอเป็นคนที่ไหนเขาบอกว่าเป็นคนไทยค่ะ อ๋อเดี๋ยวพูดภาษาไทยถ้าเราเป็นคนไทยเขาจะพูดว่าไทยโก ไทยไทยไทยโก เป็นคนประเทศไทยก็คือไทยโกบ้านเราก็ไทยแลนด์เนาะภาษาอังกฤษก็ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ภาษา จีนเขาเรียกไทโกไทโก ไทโก ภาษาไต้หวันคนไต้หวันเขาเรียกไต้หวันเนาะ ไต้หวันบ้านเองจะเรียกไต้หวัน บ้านคนจีนเขาจะเรียกภาษาไทยประเทศไทยเรียกไทยแลนด์ ไทโกไม่ใช่ไทยแลนด์ไทยแลนด์นี่ภาษาอังกฤษ นี่ค่ะจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรา อย่าวางมันวางนี้แล้วเราเช็ดเช็ด จานนี้ก็ไม่เปื้อนอะไรมากค่ะเช็ดเช็ดค่ะ กินแบบสกมก <laughs> ผมเปื้อนเยอะแล้วก็นี่ค่ะให้ดูเด้อนี่ ไม่รู้ก็เราไม่ได้โฆษณาเด้อเพราะอยู่ประเทศเขาอยู่แล้วเราก็มีอะไรเราก็ออกมากินเอามาให้ดูเนี่ยมันทอด เรียกมันทอดมันเทศ มันเทศสีเหลืองนะ หลานสาวเขารู้ว่าเราชอบเขาซื้อมาให้กินเราชอบกินมากเนี่ย มันเทศเนี่ยมันเป็นกรอบเหมือนกล้วยฉาบกล้วยอะไรนะเขาเนี่ยกล้วยฉาบเด้อกล้วยฉาบเหมือนกล้วยฉาบบ้านเองแต่มันเป็นมัน นี่เขาก็ใส่น้ำเชื่อมเหมือนบ้านเองแหละเหมือนกล้วยฉาบบ้านเองแหละเนี่ย ของกินเยอะค่ะมีไหว้ด้วย ปลาผลไม้ก็ซื้อของมาไหว้เพราะเราไหว้ แต่พรก็ชอบกินแตงโมแฟนก็จะซื้อแตงโมแต่ตรงแตงโมน้ำผึ้งเขาซื้อแต่ยายพรจะชอบกินแตงโมสีแดง มันเคยนอกบ้านเองอะ แล้วก็ชอบกินองุ่นบ้านเขา องุ่นบ้านเขาสีดำนะลูกสีดำอร่อยแต่ปีนี้องุ่นบ้านเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแต่ออกแล้วมันออกเปรี้ยวๆหน่อยหวานๆนะแต่องุ่นบ้านเองมันจะสีเหลืองใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่สีเขียวลืมไปว่ะโอ้ยองุ่นมันก็มีสีเหลืองๆก็มีเหมือนกันนะเนาะสีออกเหลืองๆหน่อยๆอ่ะโอ้ยไปทั่วเลยเว้ย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกอีก พี่ท้ายรายการหน่อย ความเขิงคืมของยายพร เมื่อก่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ขี่จักรยาน ขี่จักรยานก็ขี่มาเป็นแต่ไต้หวันนี่แหละเด้อจักรยานยายพรก็ไม่เคยขี่บ้านเองเลยพ่อหัดมันเป็น ก็มาขี่เป็นไต้หวันก็แต่ไต้หวันแล้วก็ขี่จักรยานออกไปตี 5:30ขี่จักรยานออกไปซื้อปลา แล้วจักรยานยายพรผูกเชือกไอ้ที่สายกีฬาที่เขาคล้องพวกเหรียญเงินเหรียญทองเลยน่ะยายพรจะเย็บอันนั้นสมัยก่อน ก็ผูกไว้ให้จำได้เนาะแต่ทีนี้ไปจอดจักรยานไว้พอซื้อปลากลับพอซื้อปลาเสร็จแล้วขี่จักรยานกลับบ้านไม่ใช่จักรยานตัวเองนะพี่น้องเป็นจักรยานคนอื่นเขา อ๋อพี่น้อง พอถึงมาถึงบ้านก็ เอ้าทำไมจักรยานไม่มีเชือกผูกวะไม่มีเชือกเส้นนั้นผูกวะ ลืมเอาของเขามาเอาของคนอื่นมาพอขี่เข้าไปยังดีนักที่รถจักรยานเราจอดอย่างนั้นแล้วเขายังไม่มา <laughs> ถ้าเขามาเขาก็บอกว่าอุ้ยเราขโมยรถจักรยาน <laughs> ตลกนะพี่น้องเอ้ยว่ะ เนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุเยอะหรอกตอนนั้นเนาะยายพรก็ยังไม่อายุมากเท่าไหร่นะพูดถึง40กว่าๆเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงประมาณแต่ยายพรตอนนี้อายุ40ไอ้55หรือ56นั้นประเทศเองก็ ปีงูปีไม่เสียงไม่รู้อายุเท่าไหร่พี่น้องลืมอะ <laughs> นับไม่ถูกแล้วไปเอาจักรยานคนอื่นเข้ามา <laughs> แล้วก็ไปซื้อหมูอีกไม่กี่วันเนี่ยไปซื้อหมูขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็จอดปุ๊บเดินไปเลยมอเตอร์ไซค์ล้มตึ้งเลยแบบ <laughs> ทุกวันนี้ก็ไปใหญ่ถูหัวเนี่ย พูดเรื่องตลกความโง่ของตัวเองเด้อพี่น้อง <laughs> มันก็มีอะไรตลกตลกใหม่นี่เราจะเล่าเรื่องตลก ความตลกของยายพอดีก็ <laughs> เพราะว่าบ้านเป็นคนชอบตลกแล้วก็ขี้หลงขี้ลืมได้ เดี๋ยววันหลังจะเอาเรื่องตลกตลกตาบ้านมาเล่าให้ฟังอย่างเดิมคนบ้านเองนะ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้เลยพี่น้องขอบคุณมาก นี่เขาจะเรียก นี่เขาเรียกฮันจีเนี่ยแต่ภาษาไต้หวันเขาเรียกอะไรมันเทศเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาแปลให้ฟังเด้อวันหลังก่อนเนี่ย มันเทศเนี่ย แต่ภาษาไทยเขาเรียก ภาษาฮกเกี้ยนเขาเรียกฮันจี ตีกัว เขาเรียกตีกัว ตีกัว ตีกัวนะ ตีกัวเนี่ยเขาเรียกตีกัว ฮันจีเขาเรียกตีกัว แล้วก็ภาษาฮกเกี้ยนเขาจะเรียกตีกัว เอ้ย เขาเรียก ไม่ใช่นะ ปกติกัวนะเนาะ โอ้ ไปใหญ่เลยยายพร จักศัพท์ไม่ถูกแล้วจ้ะ ไปทั่วเลย แค่นี้เลยพี่น้อง แล้วก็ดูวันละนิดเด้อ ไม่ว่ากันหรอก ดูเป็นนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขทุกคน พี่น้องๆ ทุกคน ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางเร็วๆ เด้อ ยายพรเพิ่งคลอดก็ไม่เป็นไรดอก ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป แล้วก็คนไหนเข้ามาดูยายพรก็ขอบคุณมากๆ นึกว่าอยู่ไต้หวันนี่อยู่กับแฟนสองคนเฉยๆ เนาะ ก็อยากจะทำอะไรมันนั่นหนึ่งนะ คนอื่นเขาว่า เอ้า ทำไมทำได้ก็ทำ ทำไม่งั้นแหละเนาะ ดูตัวเองเวลาเก็บไว้ดูแล้วไปเปิดดูตัวเองนะว่า เอ้า หน้าตามันเป็นแบบนี้ ใครว่ายายพรคนสวยไม่สวยดอกเด้อพี่น้อง กล้องมันช่วยเด้อ เนี่ยกล้องมันขาว ก็ปรับกล้องให้ขาวเอา แต่เจ๊พรคนโคราชก็ดำนิดๆ แหละ มันไม่ใช่คนโคราชจะสวยขนาดไหนแล้วก็ได้แค่นี้แหละ แต่ว่าคนสวยๆ เขาก็มีนะ <laughs> ยายพรคนแถวไร่แถวนาเนี่ย กล้องเขาสวย ไม่ใช่ว่ายายพรสวยนะพี่น้อง บอกตรงๆ เลย ถ้าสวยก็นู่น คุณยุ้ย คุณอะไรนะ คุณอะไรนะ แฟนคุณพุทธน่ะ สวยคนนั้นน่ะ สวยแท้ๆ ชอบน่ะ เนาะ ดาราน่ะ สวย ไม่ใช่โฆษณาเขานะวะ แค่นี้แหละเด้อพี่น้อง ลาหลายครั้งแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิดเองนะคะ